สิพามาเบิงบอน <laughs> บอนสีของฮองเฮานะคะ หลังจากขยายเพิ่นออกไป ที่แรกเพิ่นก็มีต้นต้นเดียวเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีหัวใหญ่นะ ก็เลยตัดหัวเพิ่นออก แล้วก็เอามาปักลงบ่ได้ผ่านะพี่น้องจ้า เอามาปักลง เอามาปลูกลงเลย เบิ่งต้นเพิ่น เพิ่นเกิดขึ้นมาบักหลายต้นหนึ่ง เนี่ย เกิดขึ้นมาตั้งหลายต้น ก็เป็นกอเลยนะพี่น้อง นี่ เป็นกอใหญ่เลย <laughs> บ่ทันกล้าผ่าเพิ่นนะ บ่ทันมีประสบการณ์ปานใด ก็เลยบ่ทันกล้าผ่า แต่เพิ่นก็เป็นเหงาใหญ่แล้วบัดนี้ ขยายพันธุ์ได้ ดีมาก <laughs> เป็นเหงาใหญ่เลยเนี่ย เห็นไหม สวย เป็นเงาใหญ่เลย มีตั้งหลายต้นเนี่ย เห็นบ่ เพิ่นเกิดขึ้นมาหลายต้นนั่นน่ะนะ เอาไว้จะรอแยกเขาอีกที มีกระถางก่อนเดี๋ยวจะไปแยกขยายเพิ่นออกอีกเนาะพี่น้อง นี่ ตัดหัวเพิ่นออกแล้วก็เอามาปลูกลงเลยนะ หัวของลุมเพิ่น ตัดออกจากต้นใหญ่ นี่คือต้นใหญ่เขานะคะ นี่คือต้นใหญ่เขา ตัวนี้คือต้นใหญ่นะคะ ดูถ่ายรูปหน่อย นี่ก็ต้นใหญ่ แต่หลายต้นอยู่พี่น้องจ๋า ตัวนี้ก็อีกหนึ่งต้น ตัวนี้เป็นต้นเดียว นี่ก็อีกหนึ่งต้น นี่ก็เป็นต้นเดียวเหมือนกัน ไปสามกระถาง สี่กระถางพี่น้อง ส่วนตัวนี้ปลูกออกมาจากหัวเพิ่นที่ตัดออก ตัวนี้เพิ่นจะมีหลายต้นกว่าหมู่ งามอยู่พี่น้อง มื้อนี้มันเป็นแสงมืดๆจังเลยบุ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ยังไงก็ไม่รู้ เมื่อวานนี้ฝนตกมืดมือนะพี่น้องจ้า เมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมือ ออกไปไสก็บ่ได้ หนาวอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วพี่น้องจ้าผู้ใด เพื่อนๆทุกคนก็ดูแลสุขภาพนี่เด้อ อากาศเริ่ม เปลี่ยนแปลงแล้ว จากอากาศร้อนอบอ้าวก็กลายเป็นเย็น เริ่มจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง พากันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆจ้า อากาศเริ่มหนาว อืม จะเริ่มงามแล้ว สวย แยกออกมาปลูกก็จะได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สามสี่กระถางเนาะ เป็นอากาศครึมๆสีอาจจะบ่ชัดเจนนะพี่น้องจ้า อากาศครึมครึมฝนฟ้าจะตก รอเบิ่งอีกสายๆจักหน่อยบ่ฮู้ว่าฝนจะมาอีกหรือเปล่าเมื่อวานนี้ฝนตกหมดมื้อ ฝนตกทั้งวัน บ่ทันกล้าผ่าหัวเพิ่นบ่ทันมีประสบการณ์ปานใดก็เลยบ่กล้าผ่า บางทีถ้าอาจถ้าผ่าอาจจะได้หลายกว่านี้นะ <laughs> แต่ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ เพราะยังทะนุถนอมอยู่ ไม่กล้าตัดสินใจอะเพื่อนๆ เนาะ ย้านเพิ่นบ่ขึ้นให้ <laughs> อืม นี่ก็งามอยู่ เห็นเขาเจ้าพากันขายในราคาที่ เป็นบอนบอนอะไรนะของสายชนเนี่ย กระถางหนึ่งละขายราคาตั้งสามแสนโอ้โห สุดยอดอะสุดยอดราคาเลย แต่ของเขาก็สวยมาก <laughs> อะไร ฮะ อะไร เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า กดกระดิ่งแจ้งเตือนจริงๆเพื่อ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ขอ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ